ติดแล้วครับติดแล้วจุลี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วครับติดแล้วครับผม ดิ้นแล้วครับตัวนี้ทำไรครับ โอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห โอ้ ตัวนี้ก็สุดยอดนะครับผม แถวฟังทางนะครับ อู้อย่าขาดเด้อ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเบ้ายามอีสานซิตี้ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับผมเช้านี้ก็มายามบ่วงหนูนะครับ เบ้ายามจะยามไปตามข้างทางเขานะครับผมข้างทางดำนะครับสองฝั่งทางนะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็มาใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นไปทางไอ้ร้อยเอ็ดนะครับผม ด้านนี้จะเป็นทาง วาปีปทุมนะครับบอกไปเส้นนั้นนะครับ สองฝั่งทางนะครับผมเอารุ่นการเช้านี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ หมาน้อยต้องมัดไว้นะครับ <laughs> ถ้ามัดไว้เนี่ยมันจะกัดหนู กัดหนูตายหมด ยามบ่วงก่อนถ่ายนั่นละ เอายามกันครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับผมยังไม่เว้นนี่ร้อนๆนะครับ ของเที่ยวนะครับ ที่ถือข้างบนถือ ขุดออกมาไหมนะครับ เมื่อคืนนี่เลย มาขุดออกมาไหมอยู่ นะครับติดแล้วครับผม ดิ้นแล้วครับตัวนี้ทำไรครับ โอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห โอ้ ตัวนี้ก็สุดยอดนะครับผม แถวฟังทางนะครับ ตัวใหญ่สุดตัวเลยนะครับ มันต้นหางนะครับผม พุกใหญ่ตัวผู้ตัวแม่นี่ ตัวแม่นะครับ อืม อืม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  โอ้โห อืม ตัวแรกแหกมานครับผม เสาดีนะครับ ใหญ่มากใหญ่มากโอ้ เอา โอ้ยสุดยอด <coughs> ตัวแรกแหกมันนะครับเช้านี้นะครับผม พุกใหญ่เหมือนเก่านะครับ แถวโซนข้างทางตัวใหญ่นะครับผม ถ้าติดก็ติดตัวใหญ่ หนูก็เริ่มเข้ามาข้างทางนะครับหนูใหญ่ครับ อย่ามาต่อผม อืมอืมอืม หมายนี่นะครับ โอ้ยบ่วงขาดนะครับ อืม ยังแต่หลักนะครับผม ขาดนะครับ โอ้แต่เสียดายแท้ มีแต่หนูใหญ่นะครับ อาการข้าง ทางนะครับผมส่วนมากเป็นหนูใหญ่หนูทน หนูพุกใหญ่นะครับ อยากมันต่อครับผม ขาดอีกแล้ว หลังนี้ติดแล้วนะครับ ด้านในนะครับผม เห็นแต่ดินนะครับ ดินแขกๆอยู่ทางใน เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ใส่พอประมาณนะครับ ตัวงามครับผม หนึ่งตัว ตัวนี้ได้มาแล้วตัวนี้ ได้มาหนึ่งตัวแล้ว ตัวที่สองครับผม เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ห้อยกินเมื่อคืนนี่นะครับ โอ้ย หนูใหญ่นะครับ มันจากห้อยกิน ฟังนี่บ่ใครถือบ่วงนะครับ ว้า ไม่ไม่นะครับผม ปลามันหนานะครับ หนูมันเลี้ยงอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านด้านใต้หญ้าขุดกินหัวหญ้านะครับ โอกาสถือยากนะครับ เอาเงี้ยมาล่อกับว่ากินหรอกครับเพราะว่าหนูมีหญ้ากิน เมืองด้านนี้ก็บ่ถึกนะครับ หัวขุดขึ้นไม้ไม่ เต็มอยู่ มันข่างบ่วงนะครับ ขุดขุดออกมาอีกแล้ว อาจจะเป็นขุดเมื่อคืนนี่นะครับ เปียกอยู่ บ่ถึงนะครับ บักจก น้ำหมอซะบุ <laughs> บ่ถือบ่วงไหมครับ มาเมืองดอนนี่นะครับ โอ้ยหมาหลุดมาฮะจุลี่ หมานี่คือเป็นมันมุนมันขาดดิครับ โอ้เหลือแต่หลักนะครับ อันนี้ขาดนะครับผม บ่วงขาดเฮ้ย โอ้บ่ขาดนะครับ อยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างใน ลากเข้าไปในหูนะครับ จุลี่ลบจุลี่ โอ้อย่าขาดเด้อ โอ้ หนูน้อยนะครับ สงสัยจะเป็นหนูพวกหนูไอ้นั่น หนูขาต่ำนะครับหนูอีตันน้อย โอ้ผมว่ามันขาดนะครับลากเข้าไปในหูนะครับ ฟังนี่เมื่อจากร่องรอยเมื่อจากหูหน่อยจะเป็นหนูน้อยแหละครับ เอาเพิ่มไหมตัวหนึ่งครับผม เอ้ยดาวไล่หลุดแล้ว <coughs> บเอาบเอา ด้านนี้ครับผมโอ้ ติดแล้วครับติดแล้วจุลี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่มอีกตัวนึงนะครับ มาเกือบกัดนะครับผม <laughs> ห้อยกิน เพิ่มมาอีกตัวนึงครับผม ถือจนได้นะครับ ห้อยขุด เพิ่มอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวบ่ยำเอาไว้รถก่อนครับผม เพิ่มอีกตัวนึงนะครับผม ผมจะเอาเสียบไว้ ตะแกรงรถนะครับเพราะว่าถุงเขาเต็มแล้วครับ <laughs> บ่ยังไม่ได้เอาถุงมาลายนะครับ ไม่ได้ตัดฟันครับผมเอาลงไปมันก็กัดกันนะครับกัดกันแล้วเป็นแผลสิแต่ตัวน้อยก็ถือกัดแล้วเนี่ย โอเคครับผมสี่ตัวนะครับ ผลงานนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ สองสามสี่นะครับ แต่มาสี่ตัวนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับพุกง่ายดีอยู่ โอ้ รถกระเลียนแห้งขนาดนะครับ ครับ ตอนนี้เบ้ายำกระถอนคนไปขายนะครับผม ผลงานนะครับ สี่ตัวนะครับ ครับ ในราคาสองร้อยบาทนะครับผมวันนี้ได้ประมาณโลนึงนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม เช้านี้ก็ถือว่ามานอยู่นะครับผมเดี๋ยวเบ้ายำเจ้าหนูไปขายนะครับ เบ้ายำกระดักหนู บ่มัน เพื่อความบันเทิงนะครับผมบางคนอาจจะว่าหาแต่หนูแท้ เพราะว่าเบ้ายำก็เอาหนูไปขายนะครับ เอาหนูไปขายเนี่ยแล้วก็ประกอบอาหารเนี่ยนะครับผม บ่ได้ล่าเพื่อความเพลิดเพลินหรือว่าความสนุกสนานนะครับ ล่าเพื่อ ดำรงชีพนะครับผมก็ ให้เข้าใจนะครับผมบางคนอาจเพิ่นสิว่าผมหาแต่หนูแท้ ทรมานสัตว์ทรมานอย่างไรสิว่าไปนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอฝากไว้สักนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีสานซิตี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเบ้ายามมีคลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่นี่มีแฮงสุขทุกคนครับสวัสดีครับ